สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราเข้ามาอยู่กับเกมแปซิฟิกริมกันอีกแล้วนะครับว้าว ซึ่งวันนี้ผม เล่นเกมแปซิฟิกริมอีกแล้วนะครับ หลังจากคลิปตอนนี้เรารีวิวดินน้ำมันไปนะครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ ตัวเมื่อกี้นี้นะครับนี่ครับการเดียนบาโวนะครับ เบาที่ ครับ ทุกคนลองดูที่หุ่นก่อนนะครับว่าผมมีหุ่นตัวใดบ้าง นี่ครับยิปซีเดนเจอร์ สามารถลักษณะ ดูลักษณะมันได้นะครับ สามารถดูได้ ถ้าใครมีหลายตัวบอกด้วยนะครับ พลังสูงสุด นี่ครับพลังทุกตัวรวมกันของผมคือห้าแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นี่ครับทุกคนตัวแรกที่ทุกคนจะได้นะครับ คือนี่ครับจะมีแค่สองดาวตอนแรกนะครับตอนแรกที่นี่จะมีแค่สองดาว นี่คือพลังพลังเสริมนะครับ ปกติไอ้นี่จะมีแค่สองดาวตอนเราเพิ่งเริ่ม ต้น นะครับ แต่เราเพิ่งเริ่มเล่นครั้งแรกๆเลยครับ นี่ก็ผมเคยชอบมันนี่อยู่ครั้งหนึ่งเคยชอบอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่ชอบแล้ว นี่คือตัวที่เรายังไม่ได้นะครับผมยังไม่ได้สิบเอ็ดตัว ไซเบอร์อาทิน่ายังไม่ได้เลย ไซเบอร์อาทิน่ามันจะอยู่ไฟสีฟ้านะครับ ไซเบอร์อาทิน่า อืม โหถ้าใครรู้นะครับว่าฝากตัวนี้ที่งงมันคืออะไรแชทตอบมาด้วย สามตัว แชทบอกมาด้วยนะครับ อืมนี่ครับอันนี้มันจะเป็นภารกิจทั่วโลกให้เราไปทำภารกิจทั่วโลกเลย นี่ครับผมถึงด่านนี้แล้วนี่ครับตอนใครจะบุกโลก นี่ครับมันจะมีด่านแบบนี้ทุกคนไปลุยกันเลย เดี๋ยวผมสาธิตด่านให้ดูก่อน งั้นเราด่านนี้แล้วกันที่จะสาธิตด่าน นะครับเลือกด่านไหนดี ด่านนี้ดีกว่า ดูนะครับทุกคนนะครับ นี่คือวงวนการได้เปรียบนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้เปรียบกันหมด อย่างสีเขียวได้ สีเขียวได้เปรียบสีแดงสีเขียวเสียเปรียบสีม่วงนะครับ สีเขียวเสียเปรียบสีม่วง เลยแหละ โอเคครับไคจูมีอยู่สองตัวคือสีม่วงกับสีแดง มาดูกันนะครับ สิ่งที่ได้เปรียบสีม่วงก็จะมีเอ้า ขอโทษครับขอโทษขอโทษได้เปรียบสีม่วงก็จะมี กำปั้นนะครับ สีเทากำปั้นเราไปดูกัน เราไปดูกันดีกว่าว่ากำปั้นเรามีกี่ตัวกำปั้นเรามีหลายตัวเลยใช้ตัวไหนเอ่ย เอาเอาอ๋อมันขึ้นมันขึ้นในนั้นมา ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ถ้ามันขึ้นในนั้นมา กำปั้นเอาใครดีเอ่ย เอาใครดีเอาใครดีเอาคนนี้ดีกว่ากำปั้นหมดกำปั้นนี่ครับ เจ้านี่อยู่ในภาคสองสีที่ได้เปรียบสีแดงก็มีสีเขียวอ่าแต่สีเขียวจะได้เปรียบไอ้นี่นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเอาสีเทาเหมือนเดิม หรือเอาฟ้าดีเอาฟ้าดีกว่าครับทุกคน เอาฟ้าก็นี่ เอาลงหนึ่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 งเอาอะไรลงสีเอาสีฟ้าโดนแดงนี่เองไม่เป็นไรไม่เป็นไร สีฟ้าโดนแค่แดงตัวเดียวไม่เป็นไรนะครับ ดูกันต่อ เอาใครดี อาเหลอ
ก็กลับจากแม่หัวโตมันก็ถามว่าปืนหรือเปล่าเนี่ย
ลองเอาสี สีนี่ ลองเอาสีนี้ดูกัน เริ่มสู้ได้เลย โอเคทุกคนละเริ่มสู้กันแล้ว ขอโทษนะครับที่ผมเกา เกานะครับช่วงนี้ยุงเยอะทุกคนว่าปะช่วงนี้ยุงเยอะ อ้าวมาแล้ว สีเทา อ่ะผมผมอ่อนๆให้มันก่อนก็ได้ อ่ะอ่อนให้อ่อนให้ อุตส่าห์อ่อนให้แล้วนะ นี่ นี่ ต่อย ต่อยไปแล้วต่อย เออ ก็ถือว่าแรงนะตัวนี้ผมไม่ค่อยเก่งตัวนี้ผมผมผมไม่ค่อยเก่ง อาจืด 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 กำปั้นมาทันที อ้าวเราได้พลังสามพัน นับแล้ว อุ๊ยอุ๊ย มันรับได้ครับทุกคนมันรับได้ โอ้ยมันได้ค่าคอมโบอะ คอมโบอะ นี่เราได้ท่าพิเศษ นี่ไง เอ็นดูเดียว โอ้ ม ตูม นี่ไงโดนไปอีกสองพันดิ ทุกคนจำเลยนะครับท่านี้ไม่ต้องกลัวครับเพราะชีวิตเราจะไม่ลดนั่นเห็นไหมชีวิตเราไม่ลดเลย เออ โอ้ย เออโดนไปเต็มเต็ม โอ้ยโดนไปเต็มเต็มเลยจ้า เอาละครับเราสามารถเปลี่ยนตัวได้โดยกดที่นี่ นี่เอามันเบื่อแจ็ค หนึ่งสองสาม นี่นี่ ปั้นสายฟ้าโดนไปดิ เออ เราลงแล้ว ตุ๊บ ไอ้นี่เก่งดีแฮะ เก่งดีจังเลย นี่ อืม ไอ้นี่มีสามดาวชัดๆเลยวะ ขอขอโทษที่ขวา นี่โดนไปเต็มๆเลยมึง เอ้ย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 เราได้ใครเอ่ย เปลี่ยนตัวดีกว่า พลังของไอ้นี่คือ หกร้อยเอง ไม่ค่อยได้เรื่องเลย เก้าร้อยเอง นั่นเราโดนพลัง เออล้มเลยเรา เอา เอา เอาเอาเอา เจ้าเรื่องเหรอฮะ ไอ้นี่เท่าไหร่โอเค นี่โดนไปเต็มๆเลยแม่เจ้า อ้าว เฮีย เฮีย ตัวของผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ได้คอมโบว่ะ คอมโบอีกแล้วเฮีย เสียใจโคตรโคตร เอาเลยครับ เรามาแล้ว น้องผมดูการ์ตูนนะครับทุกคนจะได้ยินเสียงการ์ตูนหน่อย โอเค ใช้ท่าพิเศษของเรากันเลย ย่าตู้ตู้ตู้ โดนปืนกลมหันตภัย นี่ไง เอามาทำแล้วมาทำแล้วที คือ โถ่ไว้ทุกคน เราแพ้ เราจะแพ้แล้ว ทุกคนช่วยด้วย อืม นี่แน่ มาใช้พลังพิเศษกับเรา เฮ้อเราเหลือเก้าพันแล้วตัวนี้ ไม่นานหรอกเหลือหกพันแล้วเนี่ย โอ้มันเอาตั้งสี่พันนู่น ที เย่ ตัวนี้เรารอด ตูม โดนเต็มเต็มเลยไคจู อ้าวตอนนี้ผมชนะแล้วครับ ครอบครัวผมพูดคุยกันนะครับกินข้าวกันอยู่ โอเคทุกคนผมชนะแล้วได้สามดาวครับทุกคนว่าเป็นไงครับทุกคนว่าสนุกไหมครับเกมนี้ ทุกคนว่าสนุกปะ อันนี้ผมใช้แอป cast เกมเพื่อการ cast เกมนะครับ หาตำแหน่งหน้าผมไม่ได้ โอเคเราชนะแล้ว ฮู้ เราชนะแล้ว สรุปคือเราต้องไปดูไอ้พวกนั้นนะครับว่ามันเป็นไงกันบ้าง ไปดูหุ่นเยเกอร์เรากัน นี่ครับไอ้พวกนี้มันจะชีวิตอ่ะ นี่ครับไอ้นี่ได้ชีวิตเพิ่มแล้ว เฮ้ย ตอนนี้มีชีวิตเต็มแล้ว อันนี้ใกล้เต็มตัวไหนวะที่ชีวิตลดเยอะอะ นี่ไงตัวนี้ไง ตัวนี้ไงที่ชีวิตลดเยอะอ่ะนี่หน้าเราเฉยเลย เฮ้ยตัวนี้ไม่ใช่หน้าเรา ตัวนี้ไม่ใช่หน้าเรา ผมคือตัวนี้นะครับผมชอบตัวนี้ผมเลยอ้าว แย่หน้าสองหน้า <laughs> อันนี้แบบเล่นได้นะครับ เฮ้ยตัวนี้ใครได้แล้วบอกด้วย โอเคนะครับใครว่าสนุกอย่าลืมโหลดมาเล่นด้วยนะครับและกดไลค์ให้ผมด้วยกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ด้วย
และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย